ผมฝากเรื่องงานให้อีกงานหนึ่งกันละกันสำหรับคนที่หางานอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับ บริษัท บาร์เกน พ้อยท์ จำกัดครับ เขารับสมัครคนงาน นะฮะเป็นคนพิการประเภท2 1 อัตรานะครับบกพร่องทางการได้ยิน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการครับ อายุไม่เกิน 35 ปีจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้วุฒิการศึกษาปริญญาตรีนะมีบัตรประจำตัวคนพิการ แต่ข้อสำคัญคือขอให้เดินทางมาทำงานเองได้ช่วยเหลือตนเองได้อ่านออกเขียนได้ดีสื่อสารดีขยันรับผิดชอบ แล้วก็ต้องใช้ Microsoft Office ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยนะครับจะส่งเป็นรีโซเม่หรือว่าส่งเป็นไฟล์รูปก็ได้นะ ที่ทำงานอยู่ที่ไหนอยู่ที่อาคารบาร์เกนพอยต์ซอยสายไหมกรุงเทพนะฮะอยู่สายไหม 33/1 ครับ โทรศัพท์หมายเลข 02 021 0999 ต่อ 912 หรือว่า 917 ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับมีโอกาสเดี๋ยวได้กลับมาพูดคุยกับเรื่องราวดีๆในรายการสื่ออาสาประชาชนช่วงอาสามาช่วยผู้คนพิการกันได้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ชันชัย ไกรสิทธิ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ